บทที่ 27 สามเกลอ ยายกับหลานตื่นนอนพร้อมกันตอนตี 4 คนเป็นหลานเดินไปปลุกพี่สาวให้ลุกหุงข้าว นางสาวจำแลงไม่คุ้นกับการตื่นแต่เช้ามืด จึงบ่นกระปอดกระแปด คนกำลังหลับสบายสบายดันมาปลุกให้ตื่น บาปกรรมนะเองน่ะ เองนั่นแหละบาป นอกจากจะบาปแล้วก็ยังหาผัวไม่ได้ ผู้ชายที่ไหนเขาจะมาเอาคนขี้เกียจขี้คร้านไปทำลูกทำเมีย คนอะไรไม่เรียกไม่ลุก ไม่ปลุกไม่ตื่น ประโยคหลังเขาจำขึ้นใจ ด้วยเคยได้ฟังถ้อยคำเหล่านี้บ่อยๆ จากปากยาย จะหาผัวได้หรือไม่ได้มันไม่หนักกบาลเองนี่นา สาวสวยอย่างจำแลงหาผัวไม่ได้ให้มันรู้ไป พี่สาวเถียงน้องชาย ถ้าคนอย่างเองสวยแล้วก็ ในตำบลนี้จะหาคนขี้เหร่ไม่ได้แม้แต่คนเดียว เอาละข้าไม่อยากเถียงกับเองให้เสียเวลา กำลังปวดท้องขี้ข้าไปละ พูดจบก็เดินลงบันไดหลังบ้านเพื่อไปถ่ายทุกข์ คนเป็นพี่สาวได้แต่ขบเคี้ยวเคี้ยวฟันอยู่แต่ผู้เดียว บ้านยายทันสมัยกว่าบ้านอื่นๆ ที่อยู่ในละแวกเดียวกัน ด้วยว่าคนบ้านอื่นนั้น เมื่อต้องการถ่ายทุกข์ก็ต้องออกไปตามท้องไร่ท้องนา เรียกกันว่าไปทุ่ง ส่วนบ้านยายเพียงเดินลงบันไดหลังบ้านก็ถึงห้องส้วมแล้ว ยายรอจนหลานขึ้นมาล้างหน้าล้างตาเสร็จแล้ว จึงชวนเข้าห้องพระ เพื่อสวดมนต์ทำวัด เองจะได้เดินทางด้วยความสวัสดีมีชัย ยายบอก ไม่รู้ว่าผมจะจำได้หมดหรือเปล่า คำทำวัดเช้านะยาย หนุ่มน้อยวิตก แม้จะได้ยินได้ฟังอยู่ทุกวัน หากก็ไม่แน่ใจว่าจะจำได้ทั้งหมด ด้วยว่าไม่สนใจจะจดจำ ไม่เป็นไร ตอนไหนจำไม่ได้ก็ให้ว่าตามยาย นี่เป็นเพราะเองไม่เอาใจใส่นะสิ ยายได้โอกาสต่อว่า ก็ถ้าผมเอาใจใส่มัวแต่นั่งสวดมนต์ทำวัด แล้วใครจะเป็นคนหุงข้าวให้ยายกินล่ะครับ หลานชายไม่ยอมแพ้ เอาเถอะอย่ามัวมาต่อล้อต่อเถียงอยู่เลย ตามยายเข้าไปในห้องพระเดี๋ยวนี้นี่แหละ แล้วคนอายุ7รอบจึงเดินนำคนอายุย่าง16เข้าไปในห้องพระ ยายจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ส่วนหลานนั่งคุกเข่าประนมมืออยู่เบื้องหน้า หลังจุดธูปเทียนเสร็จ ยายจึงกล่าวนำทีละประโยค หลานชายกล่าวตาม พุทธบูชา มหาเตชะวันโต ธรรมบูชา มหาปัญโย สังฆบูชา มหาโภคะวะโห ติโลกะนาถัง รัตนัตตยัง อภิปูชยามิ จากนั้นยายจึงขึ้น โยโสภควา อรหังสัมมาสัมพุทโธ หลานชายรับว่า สวาคาโต เยนะภควตาธัมโม และจึงสวดพร้อมกันไปจนจบ สังเวคะปริกิตนะปาฐะ เมื่อสวดมนต์จบ ถึงแผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศล เป็นอันเสร็จสิ้นการทำวัดเช้า ไอ้หนู เอ็งเก่งนี่นาที่จำได้ทั้งหมด โดยไม่ต้องให้ยายว่านำ เป็นครั้งแรกที่ยายชมอย่างจริงใจ และไม่ประชดประชัน ก็ผมมียายเก่งนี่ครับ เลยต้องเก่งตามยาย หนุ่มน้อยชม ตอบความจริง ถ้ายายให้สวดคนเดียว เขาก็สวดไม่ได้ แต่พอมีเพื่อนสวดก็พอจะกล้อมแกล้มไปได้จนจบ ไปอยู่บางกอกเองต้องสวดมนต์ทุกวันนะไอ้หนู ครับ ถ้าผมมีเวลา แต่ยายครับ ตอนบูชาพระรัตนตรัยที่ยายให้ผมว่าตามน่ะ ผมไม่เคยได้ยินมาก่อน ยายได้มาจากไหนหรือครับ เขาหมายถึงพุทธบูชามหาเตชะวันโต ได้มาจากหลวงพ่อช้าง ท่านเล่าให้ยายฟังว่า พระในป่าให้ท่านมาตั้งแต่ครั้งเดินธุดงค์ และทำไมวันอื่นๆผมไม่เห็นได้ยินยายสวดแบบนี้บ้างเลย เคยได้ยินแต่โยโสภควา เพราะวันนี้เป็นวันที่ยายต้องการให้แปลกไปจากวันอื่นๆนะสิ หลวงพ่อท่านบอกว่าเอาไว้สวดในโอกาสสำคัญสำคัญ เพื่อความสวัสดีมีชัย ก็วันนี้เองจะเดินทางไปเรียนที่บางกอกนี่นา ยายจึงต้องสวดเอาฤกษ์เอาชัยไว้ก่อน ก็ไหนยายเคยสอนผมไม่ให้ถือฤกษ์ยาม เมื่อไรที่เราทำดี เมื่อนั้นก็ชื่อว่าฤกษ์ดี คนเป็นหลานแย้ง ยายไม่ได้สอนนะพระพุทธเจ้าท่านสอนต่างหาก นี่เองจะมายกย่องให้ยายเป็นศาสดาหรือยังไง จ้างยายก็ไม่เล่นด้วย กลัวขี้กรากขึ้นหัว ถ้าอย่างนั้น ยายก็ไม่ได้ทำตามที่ท่านสอน เพราะยังถือฤกษ์ยามอยู่ ก็ไม่เชิงหรอกนะไอ้หนู เอ็งอย่าเข้าใจผิด อย่าหาว่ายายโง่เง่างมงายแบบนั้น การที่เราสวดมนต์ก็เท่ากับเราทำดี เมื่อทำดีก็เลิกดีอยู่แล้ว ถ้ายายงมงายป่านนี้ก็คงไปหาหมอมาทำขวัญให้เองแล้วนะสิ ยายไม่ใช่คนเชื่ออะไรง่ายๆเรื่องผีเรื่องเจ้าเข้าทรงก็ไม่เชื่อ ยายเชื่อพระพุทธเจ้าองค์เดียว ถ้าอย่างนั้นก็แปลว่ายายไม่เชื่อพระ แต่ทำไมถึงได้เชื่อหลวงพ่อช้าง คนเป็นหลานเถียงอย่างจะเอาชนะ ยายรู้ทันจึงว่า ไอ้หนู เอ็งอย่ามาคิดเอาชนะค้าคานอะไรกับยายเลย เอ็งเข้าใจที่ยายพูดแต่แกล้งทำเป็นไม่เข้าใจ เอาละเดี๋ยวจะไปช่วยกันสำรวจตรวจตราข้าวของ ที่ยายเตรียมไว้ให้ เพื่อขาดเหลืออะไรจะได้จัดหามาให้ครบ อีกไม่นานพระก็จะมาบิณฑบาต วันนี้เองต้องใส่บาตรนะ ยายยกบุญให้เองวันหนึ่ง ยายพูดแบบคนเสียสละเพื่อหลาน ทุกวันผมก็ได้บุญอยู่แล้วละยาย ก็ผมเป็นคนหุงหา ก็ได้บุญคนละครึ่ง แต่วันนี้ ผมได้ครึ่งหนึ่งกับนางจำแลง ส่วนยายไม่ได้เลย ได้สิทำไมยายจะไม่ได้ ในเมื่อข้าวปลาอาหารของยายก็ต้องแบ่งออกเป็น3ส่วน แต่วันอื่นๆยายได้2ส่วน เองได้ส่วนหนึ่ง เถียงอย่างไรยายก็ไม่ยอมเสียเปรียบ แม้จริงๆนะยายเนี่ย ตั้งแต่เกิดมาผมยังไม่เคยเห็นใคร งกบุญเท่ายายจางแห่งตำบลบางม่วงหมู่เลย จะทำอะไรแต่ละทีก็ต้องคิดถึงเรื่องบุญคุณก่อนเสมอ คนชาติอื่นเขาคิดกันแค่เรื่องกำไรขาดทุนเท่านั้น ไม่เห็นมีใครคิดอย่างยายสักคน หลานชายกึ่งชมกึ่งตำหนิ เรื่องของคนอื่น คนเราไม่จำเป็นต้องคิดเหมือนกัน สำหรับยายถือว่าการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดคือการทำบุญ เพราะเราสามารถเก็บเกี่ยวดอกผล ไปได้ถึงชาติหน้า ส่วนการลงทุนอย่างอื่น ถึงจะได้กำไรมหาศาลปานใดก็ได้แค่ชาตินี้เท่านั้น บางคนหาเงินทองไว้มากมาย ยังไม่ทันได้ใช้ก็เกิดมาตายเสียก่อน มีตัวอย่างให้เห็นมากมาย อย่างอาแปะนั่นยังไงล่ะยาย แกแสนจะขี้เหนียว หาแต่เงินงกๆไม่ยอมใช้จ่าย พอตายลงก็เอาไปด้วยไม่ได้ ถึงไว้แค่ ให้ป้าเหรียญผลาญด้วยการเอาไปซื้อเหล้ากิน นั่นสิ แทนที่จะเอาไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ผัว แต่ก็ช่างหัวมันเถอะ กรรมของมัน ยายไม่อยากพูดถึงนางลูกคนนี้ แต่ยายก็ยังอยากจะแบ่งสมบัติให้แก อดไม่ได้ที่จะเอ่ยถึง สมบัติ แม้จะค่อนข้างแน่ใจว่ามันมาลายสูญไปแล้ว อย่าไปอิจฉามันเลยไอ้หนู เอาเถอะ เรื่องนั้นไว้ค่อยคิดกันทีหลัง รอให้เองเรียนจบกลับมาสิก่อน แต่ถ้าเองกลัวว่ายายจะตายก่อนเองกลับ ยายก็จะสั่งแม่เองเอาไว้ ยายเตรียมห่อเงินไว้ให้เองเรียบร้อยแล้ว80 ชั่ง คงพอนะ แล้วยายก็เอาสายสะพาย เผื่อไป1 เส้น เองอย่าทำหายนะไอ้หนู แล้วก็จำไว้ว่าถ้าไม่จำเป็นจริงๆ ก็อย่าได้เอาไปขาย เข้าใจหรือเปล่า เอาละเองไปใส่บาตรได้แล้ว เสร็จแล้วก็ตามไปที่ห้องยาย หนุ่มน้อยจัดการใส่บาตรพระ5 รูป ตามที่ยายสั่ง เสร็จแล้วก็ยกเข้าไปในห้องยาย ออกสงสัยว่าสายสะพายที่ยายจะให้เขานำไปบางกอกนั้น เป็นเส้นเดียวกับที่ยายเอาใส่ไว้ในไหหรือเปล่า ถ้าใช่ก็แปลว่าสมบัติเหล่านั้นมิได้หายไปไหน เมื่อเข้ามาในห้องของยาย หนุ่มเจริญก็เห็นกองเงิน กองโตวางอยู่บนผ้าสี่เหลี่ยม ผืนใหญ่ ยายยังไม่ได้มัดเพราะต้องการจะให้เขาตรวจดูว่าครบ80 ชั่งหรือไม่ ข้างๆกองเงินมีไถ่สีแดงวางอยู่ เขาจึงถามว่า แล้วไถ่นี่ใส่อะไรครับ หรือว่าใส่สายสะพายที่ยายจะให้ผมนำติดตัวไป ถูกแล้ว แต่เองต้องสัญญากับยายนะว่า หากไม่จำเป็นจริงๆ ก็อย่าเอาไปออกขายเป็นอันขาด ครับ ผมให้สัญญา แล้วไหนล่ะครับสายสะพาย ยายเอามือล้วงเข้าไปใต้หมอน แล้วหยิบสายสะพายหนัก8 บาทออกมา ใช่เช่นเดียวกับที่ยายให้ผมฝังคืนนั้นหรือเปล่าครับ ผมจำได้ว่าทั้งหมดมี3 เส้น คนถามออกตื่นเต้น เอ็งว่าใช่หรือเปล่าล่ะ ยายแซงลองใจ ใช่ครับ ถ้าเช่นนั้นก็แปลว่ามันไม่ได้หายไปไหนอย่างที่ผมคิด เขาพลั้งปากออกมาจนได้ ทำไมเอ็งจึงคิดว่ามันหายล่ะ ก็ไหนเอ็งพูดว่าทรัพย์จะหนีก็ต่อเมื่อ เอ็งขโมยเท่านั้น นอกเสียจากเอ็งใครจะกล้ามาขโมยของยาย แหมยายแล้วก็เรื่องมาแล้วไปแล้วยังเอามาพูดให้แสลงหู แสลงใจ แสลงใจผมอีก หลานชายต่อว่า ไอ้หนู ยายรู้นะว่าเองตั้งใจจะขโมยของยายไปขาย ดีแต่ว่าทรัพย์เคลื่อนที่หนีไปอยู่เสียที่อื่นก่อน เองถึงทำไม่สำเร็จ แต่เอาเถอะแล้วก็แล้วกันไป ยายไม่ถือโทษโกรธเคืองเองหรอก แต่ก็ขอเตือนว่า อย่าได้คิดทำเช่นนี้อีก โดยเฉพาะเมื่อเองไปอยู่กับคนอื่นเขา อย่าไปทำมือสั้นมือยาวเหมือนอยู่กับยายไม่ได้นะ ไม่เช่นนั้นเขาจะดูถูกมาถึงพ่อแม่ว่าสอนลูกไม่ดี เองจะให้สัญญากับยายได้ไหม สัญญาเรื่องอะไรครับ คนเป็นหลานไม่ทันได้สำเนียก ด้วยว่ายายพูดเยินเยอะจนเขาจับใจความไม่ได้ สัญญาว่าจะไม่ไปทำมือสั้นมือยาวที่บางกอกนะสิ ผมจะไปทำอย่างนั้นได้ยังไง ในเมื่อมือของผมมันก็แค่นี้ จะให้สั้นให้ยาวไปกว่านี้ผมทำไม่ได้แน่ หรือว่ายายทำได้ หลานชายไม่วายยั่ว ไอ้หนู เอ็งอย่าพาออกนอกเรื่อง นี่ยายพูดเป็นงานเป็นการนะ เอ็งต้องสัญญากับยาย อย่าให้ผู้บังเกิดเกล้าของเอ็งต้องอับอายขายหน้า คนเขาจะด่ามาถึงพ่อแม่เอง ว่าไม่รู้จักอบรมสั่งสอนลูก ก็พ่อกับแม่เขาไม่เคยสั่งสอนผมสักหน่อย เห็นมีแต่ยายนี่แหละ ที่ทั้งสั่งทั้งสอน คนอ่อนวัยกว่ายังคงนึกเถียง พูดแบบนี้ระวังจะตกนรก อยู่ดีไม่ว่าดี ก็มันจริงๆนี่ยาย ผมพูดความจริงทำไมต้องตกนรกด้วย เพราะเองจาบจ้วงผู้ให้กำเนิดของเองมานะสิ พ่อแม่นั้นเป็นพระอรหันต์ของลูก ใครทำไม่ดีพ่อแม่ก็เหมือนกับพระอรหันต์ แค่คิดไม่ดีก็บาปแล้ว อย่าว่าแต่ทำไม่ดีเลย บาปยังไงครับ ก็มโนทุจริตนะสิหลาน การทำความชั่วไม่ว่าจะเป็นกายทุจริต วจีทุจริต หรือมโนทุจริต ก็ชื่อว่าทำบาปนั้น ยายครับ อีกกี่ชั่วโมงผมกับยายจะต้องจำพรากจากกันนานหลายปี ยายจะไม่มีอะไรที่ไพเราะสนอโสดมาให้ผมฟังบ้างหรือครับ เรื่องบุญเรื่องบาปเนี่ย ผมฟังมาตั้งแต่หัวเท่ากำปั้น เปลี่ยนเรื่องเสียบ้างสิยาย เอาเรื่องสังทองหรือเรื่องจันทโครบก็ได้ นี่ถ้ายายเป็นตัวโผลิเกรับรอง เจ๊ง เพราะเล่นซ้ำเล่นซากอยู่เรื่องเดียว ก็เรื่องเดียวนี่แหละสำคัญที่สุดในชีวิตของคนเรา เอาละถ้าเองเบื่อจะเล่าตอนไหนก็ได้ รับรองว่าเองไม่เคยสนใจฟังมาก่อน เรื่องเดิม แต่ตอนใหม่หรือยาย ชื่อตอนอะไรครับ ตอนสามเกลอ งั้นผมก็เคยฟังแล้ว ที่มีไอ้มืดใหญ่ ไอ้หมูกมาก แล้วก็ไอ้ตูดแหลมใช่ไหมครับยาย ไม่ใช่ ก็ยายบอกแล้วไงว่าเองไม่เคยได้ฟังมาก่อน แต่ว่า อยากจะฟังหรือเปล่า แต่ถึงยังไม่อยากฟังยายก็จะอยากเล่า นึกว่าเป็นของขวัญวันเดินทางของเองก็แล้วกัน เอาละ เมื่อยายจะเล่าก็ต้องนอน เอาละเมื่อยายจะเล่าก็ต้องนอน เองก็ต้องนวดให้ยายตามระเบียบ ว่าแล้วยายก็ขึ้นนอนบนเตียง ถ้าผมไปเสียแล้วใครจะนวดให้ยายล่ะครับ ยายพูด นางจำแลงไงล่ะ แต่ไม่รู้จะได้เรื่องได้ราวเท่าเองไหม รับรองว่าไม่เท่า คนอย่างผมมีหนึ่งเดียวในจักรวาล หนุ่มน้อยได้โอกาสอวดสรรพคุณตนเอง ขณะนวดต้นคอ แล้วไล่ลงมาตามแผ่นหลัง ที่เนื้อหนังเหี่ยวย่นเพราะความชรา เอาละไม่ต้องยกย่องตัวเอง ระฆังดังเองมีที่ไหน มีสิยาย เขาเรียกว่าระฆังอัปรีไม่ตียังเสือกดัง แต่เองไม่ใช่ระฆัง เพราะฉะนั้นก็อย่ายกย่องตัวเอง มันผิดธรรมเนียมคนไทย เอาละ อย่ามัวมาต่อล้อต่อเถียง ตั้งใจฟังนิทานเรื่องบุญบาป ตอนสามเกลอได้แล้ว เห็นหลานไม่พูดอะไร ยายจึงเริ่มต้นเล่า กาลครั้งหนึ่ง มีคทาชายนายหนึ่งอาศัยอยู่ในเมืองหลวง เขามีเกลออยู่3 คน คนที่หนึ่งเขารักมาก ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเกลอคนนี้ เกลอคนที่สองเขารักรองลงมาจากคนแรก ส่วนคนที่สามเขาไม่ได้สนใจและไม่เคยทำอะไรเพื่อเกลอคนนี้เลย ต่อมาไม่ช้าไม่นาน เขาก็ตายลง ความที่จิตเขาผูกพันอยู่กับเกลอคนที่หนึ่ง เขาจึงไปหาเกลอคนนี้ไม่ใยดีเขาเลย เขาพูดด้วยก็ไม่ยอมเจรจาตอบ เขารู้สึกเสียใจมาก นึกเสียดายว่าขณะมีชีวิต เขาไม่ควรทุ่มเทเพื่อเกลอผู้นี้ จากนั้นเขาก็ไปหาเกลอคนที่สอง เกลอผู้นี้ดีกว่าคนแรกตรงที่ตามไปส่งเมื่อเขาเดินทางไปปรโลก แต่ส่งเพียงครึ่งทางก็กลับ คงมีแต่เกลอคนที่สามเท่านั้นที่ติดตามเขาและร่วมเดินทางไปกับเขาตลอดเส้นทาง ไม่เคยทอดทิ้งเขาแม้แต่เพียงอึดใจเดียว เสียงเล่านิทานหยุดชะงักลงด้วยว่า คนเล่ากำลังคิดถึงเกลอคนที่สาม ซึ่ง คงจะได้พบกัน และร่วมเดินทางไปปรโลกด้วยกันในไม่ช้านี้ แล้วยังไงอีกยายเล่าต่อสิครับคนฟังกำลังเพลิน จบแล้วทีนี้เองลองบอกยายมาสิว่า เกลอทั้งสามของคทาชายในคนนี้มีใครบ้าง ผมไม่รู้หรอกยาย ก็ผมไม่ได้ร่วมเดินทางไปกับเขานี่นา หนุ่มน้อยหาทางออก แต่เองต้องรู้ เพราะเมื่อเองตายก็ต้องพบสามเกลอนี้เช่นกัน เองจะได้เตรียมตัวปฏิบัติต่อเกลอทั้งสามให้ถูกต้องเสียตั้งแต่ตอนมีชีวิตอยู่ ไม่เช่นนั้นก็จะต้องเสียใจเหมือนชายผู้นี้ ถ้าเช่นนั้นก็เก็บไว้ก่อนเถอะยาย ยังอีกตั้ง100 กว่าปีกว่าผมจะตาย คิดไว้ตอนนี้รับรองว่าต้องลืม ไอ้หนู เอ็งอย่าหาทางออกแบบนั้น ตอบมาเสียดีๆ หรือถ้าเอ็งไม่รู้ก็บอกมาตามตรงยายจะได้เฉลยให้ฟัง ในโลกนี้มีอะไรบ้างที่คนอย่างนายเจริญไม่รู้ มีสิ ก็ข้อสอบยังไงล่ะ ไม่เช่นนั้นเองจะสอบตกหรือ ยายค้านเสียงเรียบ แหมยายแล้วก็ ชอบเอาปมด้อยของผมมาพูดอยู่เรื่อย ชักน้อยใจแล้วนะ คนพูดหยุดนวดลงทันใด ก็ยายไม่ชอบให้เองยกยอตัวเองนี่นา มันผิดธรรมเนียมของคนไทย เอาละ ไหนลองตอบคำถามเรื่องสามเกลอให้ยายฟังก่อน หนุ่มน้อยใช้เวลาขบคิดอยู่ประเดี๋ยวหนึ่ง จึงตอบว่า ยาย ผมคิดได้แต่เกลอคนที่สาม ส่วนอีกสองเกลอผมยังคิดไม่ออก ไหนว่ามาสิ เปิดประตูลมให้ยายด้วย อย่านั่งเฉยๆอย่างนั้น เกลอคนที่สามก็คือบุญกับบาป เพราะยายเคยสอนว่า เมื่อเราตายลงไป เอาอะไรไปด้วยไม่ได้ มีแต่บุญกับบาปเท่านั้นที่ตามเราไปได้ ถูกแล้วเพราะฉะนั้นเราต้องเอาใจใส่เกลอคนที่สาม ที่ชื่อในบุญ ให้มากๆส่วนในบาปเราต้องหนีให้ไกลๆ อย่าได้เอาไปเป็นเพื่อนร่วมทางโดยเด็ดขาด ถ้าเช่นนั้นเกลอคนที่หนึ่งก็คือทรัพย์สมบัติใช่ไหมครับ เพราะเวลามีชีวิตอยู่ เราทำทุกอย่างเพื่อให้ได้มันมา แต่พอเราตาย มันก็ไม่ไปกับเรา แถมเราพูดด้วยมันก็ไม่พูด ถูกแล้ว คนบางคนถึงกับไปคดโกงคนอื่นเขาเพื่อเกลอคนนี้ พอตายก็เลยต้องเดินทางไปปรโลกกับนายบาป แล้วคนที่สองล่ะครับยาย คือผมไม่อยากได้คะแนนเต็มนะครับ ยายเฉลยมาดีกว่า ผมทายถูก2ข้อก็พอใจแล้ว คือลูกเมียญาติพี่น้อง เพราะ พอเราตายเขาก็ทำบุญให้เรา ทำศพให้แปลว่าเขาไปส่งเราแค่ครึ่งทางเพราะฉะนั้น คนเราต้องเอาใจใส่ให้มากก็คือ คนที่สาม ใครที่มัวหลงไหลเอาใจแต่คนที่หนึ่ง จึงเป็นคนโง่ แต่คนโง่มีมากกว่าคนฉลาดนะยาย คนทุกวันเนี้ย เขาก็เอาใจใส่แต่เกลอคนที่หนึ่งกันทั้งนั้น ยกเว้นคนที่ชื่อยายจางแห่งบางม่วงหมู่ ใช่นะสิก็ยายเป็นคนฉลาดนี่นา ยายสอนผมอยู่หยกๆว่าไม่ให้ยกย่องหรือยกยอตัวเอง เพราะมันผิดธรรมเนียมของคนไทย และทำไมยายมาเป็นเสียเองล่ะครับ ยายเผลอไปน่ะ ก็พวกหนุ่มๆสาวๆยังมีวันพลั้งเผลอ แล้วนับประสาอะไร กับคนอายุ 80-90 อย่างยาย